วันนี้เราจะพาไปฟังตำนานหนองเสลี่ยมพื้นที่หนองน้ำที่มีมากกว่า 170 ไร่นะครับ หนองเสลี่ยมแห่งนี้มีตำนานเล่าขานกันว่าเบื้องล่างของหนองน้ำที่เห็นนี้เป็นหมู่บ้าน โดยเมื่อก่อนบริเวณนี้เป็นหนองน้ำขนาดเล็ก มีหมู่บ้านและชุมชนอาศัยอยู่ตามริมหนอง อยู่มาวันหนึ่งมีชาวบ้านได้จับปลาไหลเผือกยักษ์ได้ โดยชาวบ้านหลายคนทักท้วงว่าเป็นปลาไหลเจ้าที่ควรนำไปปล่อย แต่ชาวบ้านคนนั้นหาได้เชื่อคำทักท้วงไม่ ยังนำปลาไหลมาทำเป็นอาหารทาน โดยไม่สนใจคำตักเตือนของคนอื่นทำให้เกิดธรณีแยก แผ่นดินทรุด หมู่บ้านได้จมลงไปในหนองน้ำแห่งนี้จนถึงทุกวันนี้ จบแล้วครับ แล้วจะบิ้วทำไม โดยในปัจจุบันหนองเสลี่ยมเสมือนเป็นปอดของคนสันป่าตองครับ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนในพื้นที่ มีร้านอาหารร้านกาแฟคอยให้บริการครับ และยังรอเพื่อนๆแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ